ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเขา Sierra Nevada ยอดเขาที่มีหิมะปกคลุม ดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ว่าเดี๋ยวจะเดินสะพานที่แบบว่าจะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำก็คือมันต้องแบบ จับเชือกทั้งสองข้างไว้อย่างเงี้ย ลื่นมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเขา Sierra Nevada ยอดเขาที่มีหิมะปกคลุม ดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ขึ้นเขาที่สูงที่สุดของสเปน จริงๆเราเราไม่ได้ไปส่วนที่สูงที่สุดหรอก เรามันแค่แบบ hiking แบบขำๆอ่ะ ไม่ใช่แบบ นั่งรถไปถึงแบบไกลๆ อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแหละ สำหรับทริปนี้แล้วมีธรรมชาติบ้าง ว่าเดี๋ยวจะเดินสะพานที่แบบว่าจะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำก็คือมันต้องแบบ จับเชือกทั้งสองข้างไว้อย่างเงี้ย ไม่น่าใส่เสื้อหนาเกินไปเลย สามสี่ชั้นไปแล้วบาย ลื่นมาก
Use your hands, sir. Then you mind your phone and use your hands now.
เหมือนตอนไป Table Mountain เลย เพราะว่านี่แหละ แต่ไม่ได้โหดเท่านั้น
Miss my office, haven't been here for three weeks.
ไม่เลวนะ มาแบบวันหนึ่ง Sierra Nevada คือแบบเป็นเป็นไอเดียที่ดีอะว่าหนึ่งวัน มา hiking จริงๆก็อยากไป hiking ที่อื่นอีกอะแต่ว่า ไม่มีแล้ว ก็สวยดีนะ แต่ก็คล้ายๆกับที่แอฟริกาใต้ นี่ ถ่ายรูปกันใหญ่ เดินอีกแล้ว แต่นี้ไม่ลื่นอ่ะ อันนี้สบายมาก ดีนะว่าออกกำลังกายมาบ้าง ก็เลยไม่เหนื่อยมาขนาดขนาดนั้น ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายมานะมึง ก่อนมันเคยเป็นเหมืองเงินมาก่อน แล้วก็เขาบอกว่ามันไม่มีเงินแล้วก็เลยต้องออกไปแล้วก็ไม่ให้ใครอยู่ในนี้แล้ว เพราะมันเป็น National Park ตรงนี้คือสะพานที่ยาวที่สุดของเส้นทางนี้ ขึ้นได้ทีละไม่กี่คน แล้วก็ให้ทีละฝั่งเท่านั้น ก็ต้องก็ต้องรอเอาอะว่าอีกฝั่งหนึ่งหมดเราค่อยๆมา ไม่ให้เกินสี่คนทุกๆครั้ง เขาบอกว่า ฤดูที่น้ำมาเยอะอะตรงนี้คือเต็มไปด้วยน้ำเลยนะ อืม อยากมาตอนนั้นมากเลย เหมือนในหนังว่าแบบ เหมือนในละครล่าขุมทรัพย์อมตะนครที่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเล่น จะแบบว่า ต้องเดินข้ามสะพานเลยแบบนี้ บนนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยโพสต์อะไรไม่ได้เลย
Thank you. I have a hard time trying not to take pictures.
เกือบต้องมุด อะไรประมาณนั้นนะ โอ้ยตายตายตาย ต้องทิ้งกล้องไปก่อนเลยเมื่อกี้
So one thirty to cheese a person.
หลังจากที่กินอาหารกลางวันเสร็จ เราก็ไปเที่ยวต่อเดิน ถามเขาว่าถ้าสมมติว่ามีหนึ่งคนน่ะ จะพามาไหมเขาบอกคำตอบคือมา หนึ่งคนก็มา กี่คนก็มา
Also, guys, the best.
อยู่ภูเขา อ่ะไม่ใช่สิเทือกเขา Sierra Nevada อยู่ใน Sierra Nevada National Park อุทยานแห่งชาติ Sierra Nevada แหละเออ วิวก็จะประมาณนี้ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในสเปน แต่ว่า ไม่ได้มาส่วนที่สูงที่สุด เรามาส่วน hiking ถ้าสูงสุดก็คือไปตรง ตรงนั้นจะมีหิมะได้สกีได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ไป เพราะหมดเวลา แล้วก็แพงด้วย อันนี้แหละกำลังดี ยี่สิบ ยูโร เจ็ดร้อยกว่าบาท อืม ข้างล่างคือถ้ำที่เราเข้ามา
First time in Poland, but I get uh, T H C oil. Too much. Take a photo. Going down.
I can see why sport bikes.
Yeah. It's just like the way that it forms and just all these little like
หมดไปแล้ว one day trip กำลังจะกลับ ไปจุดที่รถบัสมาจอด
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะ ผลไม้ที่สเปน
Yeah, this is perfect.
ผิวมันอะแบบฝาดๆแต่ว่าเนื้อข้างในอะหวาน
Mm, mm-hmm.
อืม
It's still very tacky.
Yeah, I feel like I'm out
I know.
Maybe take one and then leave it for a few days.